สวัสดีครับ ก็เป็นที่ทราบผลก็เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับทีมไทยกับทีมจีน ซึ่งเป็นผลที่เกินความคาดหมายของชาวไทยมากนะครับ เป็นการพลิกล็อกถล่มทลายมาก ในวอลเลย์บอลหญิง U สิบเก้า ปีชิงแชมป์โลกนะครับ ไทยผ่านเข้ารอบมาในอันดับที่สี่ของสาย C นะครับ ส่วนจีนผ่านเข้ารอบมาในอันดับหนึ่งของสาย A จีนชนะรวดทั้งห้านัดเลยนะครับ แต่ทีมไทยในรอบแรกชนะสองแพ้สามเข้ามาเป็นที่สี่นะครับ ซึ่งใครๆได้เห็นฟอร์มเมื่อมาเจอกันในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ระหว่างไทยกับจีน คนทั่วโลก แม้แต่คนไทยยังคิดว่าไทยยังไงก็ต้องแพ้จีน แต่ยังว่าแหละครับ บอลลูกกลมๆ อะไรก็เกิดขึ้นได้ เซตแรกไทยก็แพ้จีนไป สามสิบเอ็ดต่อสามสิบสาม เซตที่สองไทยแพ้ขาดมากนะครับ คือถ้าใครดูช่วงนั้นก็สงสัยจะปิดทีวีนอนไล่แล้วครับ เพราะว่าเซตสองไทยก็แพ้ไป สิบหกต่อยี่สิบห้า แต่พอเซตที่สามจีนก็มั่นใจนะครับ แต่ว่าไทยก็มาฮึดสู้ ชนะจีนกลับมั่ง ยี่สิบห้าต่อสิบหก เซตที่สี่กำลังใจไทยก็มาแล้วนะครับ ชนะจีนไปด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด เสมอกันสองต่อสองเซต ต้องมาตัดสินกันเซตที่ห้านะครับ เซตที่ห้าจีนก็นำไปก่อนนะครับ แต่ไทยมาเริ่มแซงช่วงปลายๆ ถ้าใครไม่ได้ดูก็กลับไปดูได้ใน YouTube นะครับ รับรองว่ามันมาก ตื่นเต้นมาก เซตที่ห้าไทยก็ชนะไป สิบห้าต่อสิบสอง คือทำให้เด็กจีนต้องร้องไห้ เพราะว่าเขาคงไม่คาดหวังว่าจะมาแพ้ไทย การแพ้ไทยก็ทำให้จีนตกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับ ไทยก็ทะลุผ่านเข้ารอบ แปด ทีม จากผลงานครั้งนี้ของเด็กไทยนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์ของชาวโลกและชาวเอเชีย ว่าเขาคิดเห็นอย่างไรกันในแมตช์นี้นะครับ คลิปนี้แปลภาษาโดยเครื่องแปลภาษาอัตโนมัตินะครับ เชิญรับฟังได้เลยครับความคิดเห็นแรกเป็นของชาวเวียดนามนะครับ คนนี้เขาบอกว่าอยากให้ทางสมาคมวอลเลย์บอลเวียดนามดูคนไทยบ้าง เขาเริ่มพัฒนามาตั้งแต่เด็กๆ เขาจัดส่งแข่งขันทั่วโลก เห็นเด็กชุดนี้แล้ว อีกร้อยปีเวียดนามก็คงไม่ชนะไทย คอมเมนต์ต่อมาของชาวเวียดนาม เวียดนามก็ใช้แต่ชุดเดิมๆ ไม่มีดาวรุ่งเข้ามาเสริม ไทยเขามีตัวตายตัวแทน ดูอย่างหมดรุ่นเจ็ดเซียน และยังมีรุ่นของบุมบิมของอัชราพรเข้ามาทดแทน เวียดนามควรเอาตัวอย่างบ้าง คอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวจีนนะครับ โอ้ นี่มันเกิดอะไรขึ้น ฉันไม่คิดเลยว่าเด็กสาวจากจีนจะแพ้ประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมานะครับ จะไม่รักทีมนี้ได้ยังไง ยินดีด้วยกับชัยชนะ จากบราซิล ความคิดเห็นต่อมา จีนและอาร์เจนตินา อยู่ในกลุ่มที่อ่อนแอที่สุด พวกเขาไม่ได้ประสบการณ์ ในการเจอกับทีมอ่อนแต่ไทยอยู่ในกลุ่มที่แข็ง ดังนั้นไทยจึงทำได้ดีกว่า ความคิดเห็นต่อมาครับ วอลเลย์บอลไทยไม่เคยทำให้ผิดหวัง จากบราซิล ความคิดเห็นต่อมา นี่เป็นแมตช์ที่เหลือเชื่อมาก และน่าจดจำสำหรับทีมสาวไทยและแฟนๆ ขอแสดงความยินดีกับชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของคุณดีแล้วทำต่อไปจากบราซิล ความคิดเห็นต่อมา ขอชื่นชมประเทศไทย จากที่ตามหลังอยู่สองต่อศูนย์เซตมาชนะสามต่อสอง จีนมีความสูงแต่ขาดความคล่องตัวไทยสามารถใช้ประโยชน์จากจุดอ่อนของประเทศจีนโดยการโจมตีที่รวดเร็วหลายครั้ง ความคิดเห็นต่อมา โอ้สาวไทยก็มาเอาชนะจีนได้ไม่น่าเชื่อว่าจะทำได้ยินดีด้วย จากฟิลิปปินส์ ความคิดเห็นต่อมา เบอร์สิบสองของไทย คงหมายถึงน้องกาฟิวนะครับ เธอเปล่งประกายมากสุดยอดของงานพวกเขากำลังเล่นได้ดีและขุดได้ดีที่สุด และลิเบโรของไทยสุดยอดมากๆความคิดเห็นต่อมาอันนี้น่าจะเป็นของชาวจีนนะครับ ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่า เด็กจีนจะแพ้เด็กไทยผลการแข่งขันในรอบแรก จีนชนะมาตั้งห้านัดไทยเข้ามาเป็นอันดับสี่ แต่จีนพลาดเพราะอะไรสู้ๆนะสาวจีนหนทางของพวกเธอยังอีกยาวไกล ความคิดเห็นต่อมาเชียร์เชียร์สาวไทย ยังไงพวกคุณก็เป็นตัวแทนของอาเซียน ไปให้สุดๆถึงพวกเธอจะเป็นคู่แข่ง กับประเทศเวียดนามแต่ถ้าเธอเป็นตัวแทนของอาเซียน พวกฉันยังเชียร์เธออยู่ จากเวียดนาม ความคิดเห็นต่อมาอันนี้คงเป็นของชาวไทยนะครับตอนสาวจีนชนะเซตสอง ยี่สิบห้าต่อสิบหก ฉันปิดเครื่องนอนแต่พอมาดูข่าวตอนเช้าฉันรู้สึกตกใจและเสียดายมากและเหลือเชื่อมากที่ฉันไม่ได้ดูฉันรีบกลับไปหาคลิปมาดู มันสะใจมากๆขอบคุณน้าสาวน้อยเมืองไทย ความคิดเห็นต่อมา สาวน้อยจากประเทศไทยมีเลือดนักสู้ฉันชอบการเล่นของพวกเธอ เล่นไปสนุกไปยิ้มแย้มไป จึงได้รับแรงใจจากกองเชียร์ ความคิดเห็นต่อมา เด็กไทยเล่นแบบไม่กดดันเพราะไม่มีอะไรจะเสีย ในขณะที่เด็กจีน คาดหวังมากที่จะชนะ พอไทยไล่ตีเสมอได้สองเซตความกดดันจึงตกไปอยู่กับเด็กจีน สู้ๆพวกเธอยังมีอนาคตอีกยาวไกล ครับนี้ก็เป็นแค่คอมเมนต์บางส่วนนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้สร้างเลยนะครับขอบคุณมากครับที่รับชมขอบคุณครับ